เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เหรียญ SLP หรือว่า Smooth Love Potion นะครับ อ่า หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าให้โฟกัสที่กรอบศักดิ์สิทธิ์ล่างให้ดีๆนะ เดี๋ยวมันจะโดนทุบลงมานะครับ ตอนนี้เข้ากรอบแล้วนะ อยู่โซนเข้ากรอบแล้วกราฟ day เนี่ยเป็นเป็นเขียวสวยๆเลยนะ คิดว่าวันนี้น่าจะปิดเขียวสวยๆได้นะ อืม ถ้ายังอยู่กรอบศักดิ์สิทธิ์อยู่จะรอเก็บจะเข้าเก็บของเลยก็ได้นะ อืม ไม่ไม่ต้องรอหนึ่งสองก็ได้นะ อืม สามารถเก็บของเพิ่มได้นะสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะ ตอน <coughs> ตอนนี้น่าช้อนหน่อยเนาะ อืม เหมือนที่ผมเตือนไว้ถ้ามาช้อนบนๆเนี่ยไม่ไม่ค่อย work นะ อืม แต่ถ้าลงมาอย่างเงี้ย ถึงเวลาต้องช้อนแล้วล่ะครับ ดูในส่วนของ แมค ดี อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า มันอาจจะต้องลงมาแดงสักสี่แท่งนะ ประมาณนั้นอ่ะ สามสี่แท่ง ก็จะ confirm ขาขึ้นตอน wave สามย่อยนะ หนึ่ง สองเนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะ จากนั้นขึ้นสามเนี่ยมันก็จะเขียวเลย อืม ม้วนตัวสวยๆเนาะ ดูของ อาร์ เอส ไอ สิในส่วนของ อาร์ เอส ไอ Time Frame Day นะครับ ยังไม่เห็น bullish นะ อืม ยังไม่เห็น bullish อาจจะต้อง อืม ขอดู Time Frame สี่ชั่วโมงดิ อ่ะ ถ้าดูในส่วนของ Time Frame สี่ชั่วโมงใช่ไหม ก็ยังไม่มี bullish divergence นะ แต่เหมือนกับเหมือนกับว่ากำลังจะสร้างเนาะ เพราะอันนี้มันขึ้นหนึ่ง เดี๋ยวลงสองเนี่ย ก็จะทำ bullish divergence พอดีเลย อืม สวยๆเนาะ อืม ถ้าดู ถ้าดูอย่างนี้ง่ายหน่อย ไหนดู แมค ดี อีกรอบ อ่ะ ใกล้ confirm ขาขึ้นแล้วนะ อืม มีแหย่ มีแหย่เขียวตรงนี้บ้างนะ เป็นการ confirm ลงครั้งสุดท้ายนะ อืม หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวม้วนเขียวอีกรอบเนี่ยเขียวจริงละ โอเค ดูในส่วนของเป้าราคานะครับ ภาพระยะไกลเนี่ย ระยะยาวเนี่ย กว่าจะจบ wave สาม น่าจะจบโซนนี้ครับ โซน หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ถึง สองจุดห้า ครับ แถวๆนี้เนาะ ไม่น่าจะทะลุไป ไปโซนกรอบสีแดงนี้นะ SLP เนี่ย ขาลงเนี่ยได้ทำ weak B นะ ซึ่งเป็น B ที่อ่อนแอนะ ก็ดังนั้นเนี่ย การทำ B ที่อ่อนแอ ขาขึ้นมันจะไม่ค่อยแรงนะ ถึงแม้มันจะเป็นเวฟสามก็จริงนะ จะไม่แรงถึงขนาดทะลุขึ้นข้างบนนี้ได้นะ อืม โอกาสเกิดขึ้น ยากมากเลยนะ ดังนั้นให้โฟกัสให้ดีนะครับ ในโซนเนี่ย โซนกรอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ย โอกาสปิดราคาอยู่ในโซนกรอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ง่ายๆเลยนะ อืม ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนอ่ะ แต่คิดว่าจบโซนเนี่ยง่ายๆเลย หลังจากนี้ก็โฟกัสไปทีละ wave เนาะ ในส่วนของ wave ย่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เราก็จะพอเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย wave สามเนี่ยมันจะไปจบตรงไหนนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการความเสี่ยงเนี่ย ปลายของ wave สามเนี่ยก็อาจจะ take profit ได้แล้วนะ อืม อาจจะไม่ต้องรอถึง wave ห้า แต่คนที่อยากต้องการ อยากต้องที่จะลุ้น wave ห้าต่อเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ wave สามคุณต้อง take profit แล้วนะ อืม ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปนะ ที่เหลือเอาไปลุ้นอีกก้อนหนึ่งตรง wave ห้านะ อืม ไม่อยากให้ลุ้นทั้งก้อน เพราะว่าบางทีอ่ะ ผมไม่ได้อัดคลิปแบบไลฟ์นึกออกไหม ถ้าไลฟ์แบบผมอาจจะบอกทัน แต่ถ้าผมอัดคลิปลงอัดคลิปลงอย่างเงี้ย บางทีขึ้นมา wave ห้า คุณไม่รู้ว่าปลายของ wave ห้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วถ้าคุณโดนทุบล่ะ เออ จากที่กำไรกำไรคุณอาจจะดอยเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครที่จะมาลุ้น wave ห้า ช่วงปลาย wave สามเนี่ย อาจจะ take profit แล้วครับ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ว่ากันไปแล้วค่อยมาลุ้นที่เหลืออีกเล็กๆอ่ะตรงนี้นะ ได้หมด อืม แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ ยอดของ wave สามเนี่ย ก็อาจจะ take profit ได้แล้วนะ อืม จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เหรียญ SLP ในวันนี้ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ